โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกบวกสอนลงแอดออนประตูสวรรค์นะครับ ก็แอดออนนี้ประตูสวรรค์จะเหมือนในคอมมากเลยนะฮะสำหรับแอดออนนี้ฮะ ก็วิธีสอนลงก็อยู่ท้ายคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแอดออนกันเลยครับว่าแอดออนนี้มันเป็นยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพวก monster ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ มันก็จะมีพวกแร่พวก monster ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ มันก็จะเพิ่มมาประมาณ แปด ตัวนะฮะสำหรับพวก monster นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะว่า monster ที่เพิ่มมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ โอเค เริ่มที่ตัวแรกนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นพวก อ่า monster เหมือนเป็นหินนะฮะ เนี่ยเป็นเหมือนหินนะฮะ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยฮะ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นสลามนะ สลามที่มันอยู่ใน อ่า มิติสวรรค์นะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ ก็จะเป็นออกสีฟ้าๆหน่อยฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย ตัวต่อไปนะก็จะเป็นหมูฮะ หมู หมูที่บินได้นะ เนี่ยประมาณนี้เลย มันก็จะมีปีกประมาณนี้ฮะ เห็นไหม มันจะสามารถบินได้นะสำหรับหมูตัวนี้ฮะ นี่ก็จะอยู่ในสวรรค์นะฮะ ต่อไปนะก็จะเป็น เอ๊ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคล้ายๆเหมือนเป็นลมเหมือนพายุอะไรสักอย่างใช่ปะ เนี่ย เห็นไหม ทำให้เราแบบลอยได้อะไรเงี้ย นะฮะ ก็เจ๋งดีนะฮะสำหรับอันนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นวัวบินได้นะฮะ นี่ ประมาณนี้เลย มีหมูบินได้ก็ต้องมีวัวบินได้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเหมือนนกอะไรสักอย่างนะฮะสำหรับตัวนี้ฮะ นี่เราก็สามารถขี่ได้แล้วนะ เนี่ย ประมาณนี้เลย โอเค ต่อไปนะก็จะเป็น เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มันคล้ายๆเหมือนปลาวาฬนะฮะ ที่มันบินได้นะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งนะฮะ ต่อไปนะก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอสนะ ใน อ่า อ่า มิติสวรรค์นะ น่าจะเป็นบอสนะสำหรับตัวนี้ เนี่ย ประมาณนี้เลยฮะ มันชื่ออะไรวะ Walk เหรอ น่าชื่อ Walk นะฮะ ประมาณนั้นฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการฆ่าพวก monster ก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรา เอ้ย เดี๋ยวเราฆ่า Walk แล้วเราได้ เราได้อะไรอะ อ๋อ เราจะได้พวกแร่ด้วยนะฮะ แร่พวกนี้ก็จะเอามาสำหรับค้าพวกอาวุธนะฮะ นี่ฮะเนี่ยพวกอาวุธพวกนี้เลยนะฮะ นี่ประมาณนี้ดูดูอาวุธเพิ่มมา เยอะเหมือนกันนะฮะ โอเคมันก็จะเพิ่มมามาสองเซตนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เซตแรกให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นออกสีม่วงๆนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยก็น่าจะเป็นแร่นี่ฮะเซนนิสเนี่ยฮะ ก็มันจะเพิ่มดาบแล้วก็นี่มานะฮะ pickaxe นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับว่า มันจะสวยแค่ไหนฮะ นี่ประมาณนี้เลย กางเกงถุงเท้าแล้วก็เกราะนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะเกราะนี้ก็จะมีความสามารถกันไฟแล้วก็ นี่ฮะประมาณนี้เลยตีแรงนะฮะ ประมาณนี้ฮะเกราะสีม่วงนะฮะ นี่ก็สวยนะฮะนี่ ก็ pickaxe damage ห้าแล้วก็ดาบก็ damage เจ็ดนะฮะ ประมาณนั้นฮะนี่ สำหรับเกราะสีม่วงนะฮะ เป็นแร่เซนนิสนะฮะ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ต่อไปนะก็จะเป็นเอ่อ เซตสีชมพูนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ชมพูนะฮะประมาณนี้ นี่ฮะ เอ้ยเราต้องถอดเกราะอันนี้ออกก่อน ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ กางเกง เกราะ หมวกนะฮะและเอ่อเกราะนี้ก็สามารถที่จะบินได้นะนี่ประมาณนี้เลยเจ๋งดีฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่ว่าบินหรอกมันจะเป็นแบบ slow อ่ะเออเวลาเราตกจากที่สูงนะฮะแล้วก็สามารถ กระโดดสูงนะฮะประมาณนั้นนะฮะ นี่ดาบนี้ก็อู้ ดาบ damage เก้าเลยนะฮะแล้วก็ pickaxe damage หกฮะค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับ เกราะอันนี้นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เกราะนี้ไปสวรรค์แล้วกันนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู วิธีการสร้างเอ่อประตูสวรรค์ดีกว่าครับ ก็มันจะสร้างคล้ายๆคอมเลยนะ ก็ให้เราเนี่ยเอาบล็อก Cobblestone มาครับ เออเนี่ย บล็อก Cobblestone เออมันจะเป็น เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะเออนี่ฮะ นี่ฮะ อะไร ผมอ่านผิดอะไรมันชื่ออะไรนะ Glowstone เหรอเออ Cobblestone อะไรผมเนี่ย มั่วละ ต่อไปนะก็จะเอา ถังน้ำมาฮะถังน้ำปกติมาเลย นะฮะ ก็ให้เราเนี่ยเอาถังน้ำเนี่ยเข้าที่คราฟครับปุ๊บนี่มันก็จะได้ถังน้ำแบบนี้เลยฮะ แบบพิเศษนะฮะ ต่อไปนะฮะก็ให้เราเนี่ยวาง อ่าประตูสวรรค์เลยนะฮะ นี่ ทำให้เป็นแบบเป็นประตูแบบนี้เลยนะฮะเป็นประตูมิตินะฮะ ประมาณนี้ฮะนี่รูปทรงประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปนะฮะให้เราเนี่ยทิ้ง อ่าน้ำเนี่ยไว้ตรงบล็อกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งน้ำฮะทิ้งบล็อกน้ำไว้ ปึ๊บ อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ติดอ่ะปกติมันต้องได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะทำลำบากนิดนึงฮะ ปึ๊บ เอ้ามันไม่ติดอะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ อ่ะ ไม่ติดครับ เออไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ติดนะ ปึ๊บ นี่ฮะเรียบร้อยเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะถ้ามันติดนะฮะ เออก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองทำหลายๆรอบนะ เนี่ยผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถ้าติดมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะ นี่ประตูมิติก็สวยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะเรียบร้อยเลย นี่ก็หน้าโหลดก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะนี่ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ เนี่ยที่จริงเราจะโผล่ตรงนี้ฮะ เราต้องเตรียมบล็อกมาด้วยนะถ้าเราจะเอาชีวิตรอดนะฮะนี่ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็ เนี่ยก็ลอยขึ้นไปเลยฮะนี่ก็ทางกลับนะฮะ ทางกลับนี่เดี๋ยวผมจะพาสำรวจนะฮะสำหรับ อ่านี่ฮะ ประตูสวรรค์นะฮะนี่ต่างๆเลย นี่เห็นไหม มันจะเหมือนในคอมมากเลยนะฮะนี่ก็จะมีพวก monster เกิดนะฮะแล้วก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบล็อกอะไรไม่แน่ใจนะ เนี่ย ประมาณนี้แล้วก็จะมีต้นไม้อะไรต่างๆนะฮะ และนี่คืออะไรน้ำเหรอ นี่มีน้ำด้วย นะนี่ก็จะมีอันนี้ แล้วก็นี้เมฆลื่นนะเมฆลื่นเนี่ยฮะเมฆที่เราทำให้เราแบบ ลื่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะ ก็จะมีเมฆอยู่สองชนิดนะฮะอันนี้เมฆสีขาวแล้วก็จะเป็นเมฆสี เหลืองฮะเมฆสีเหลืองมันจะลื่นนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาสำรวจโบสถ์แล้วกัน เนี่ย คล้ายๆโบสถ์เออผมขอเรียกโบสถ์แล้วกัน มันจะเป็นที่อ่าสู้กับบอสนะ บอสของอ่าประตูมิตินี้ฮะ ประตูสวรรค์นะนี่ ทางเข้านะฮะ ปึ๊บมันก็จะมี กล่องของนะฮะ นี่กล่องของต่างๆเยอะเลย ดู ของเยอะมากเลยนะฮะนี่ โหกล่องเยอะอย่างเยอะ นี่ฮะประมาณนี้เลย อ๋อมันจะมีไอ้ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวไฟอ่ะ เออแล้วบอสอยู่ไหนวะ ต้องขึ้นไปนะฮะหาบอส โอ้มีเกาะเพชรด้วยโอ้ของเยอะมากอ่ะ คือใครใครมาฟาร์มนี่คือแบบรวยเลยนะฮะ อืมดูดิ ของอย่างเยอะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาบอสนะ ไม่รู้ว่าบอสอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอขุดขึ้นไปแล้วกัน ทางลัดทางลัด บอสอยู่ไหนวะ เอ้าไม่มีบอสเหรอ เออแล้วบอสอยู่ไหนวะผมก็ไม่แน่ใจก็ลองหาดูนะท่านผู้ชม ผมก็แบบ มั่วๆแบบนี้แหละฮะ อันนี้เมฆเหมือนกันเหรอนี่ฮะมันจะมีแร่นะฮะเห็นไหมมันจะมีแร่ประมาณนี้เลย มีแร่ drop นะฮะ เออเนี่ยประมาณนี้เลยก็จะมีผลไม้ป่าเอ้ยไม่ใช่ผลไม้ป่าดิผลไม้นะฮะเป็นบลูเบอร์รี่นะฮะนี่ เนี่ยเห็นไหมมีแร่เยอะมากเลย น้ำก็เป็นสีม่วงนะนี่ฮะ ดูดิสวยมากเลยนะ นี่ประมาณนี้เลย เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ ก็ตอนแรกที่เข้ามามันก็จะค่อนข้างที่จะแหลกนะฮะเพราะว่ามันจะรีไอเนี่ยฮะ มันจะโหลดนะฮะ ก็นี่ฮะ นี่พื้นที่กว้างมากฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยดู กว้างจริงๆนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ประตูสวรรค์นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะพากลับนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บเวลากลับเนี่ย ที่จริงอ่ะมันจะขึ้นว่าแบบเหมือนเราจบเกมเลยนะฮะที่เหมือนเรา สู้มากับมังกรเสร็จแล้วก็กลับประตูมิติมันจะขึ้นแบบนั้นเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับประตูสวรรค์นะฮะเดี๋ยวผมจะไปสอนโหลดกันเลยนะฮะโอเคครับก็ไปดูวิธีลงนะครับว่าลงยังไงนะสำหรับ add-on นี้ ไปเลยครับโอเคครับก็มาดูวิธีลงนะครับก็ขั้นแรกให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดไฟล์ใต้ลิงก์คลิปผมเลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลด แอปสีเขียวเหมือนเดิมครับแอปนี้เลยที่ผมใช้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะฮะแล้วก็ มันจะมาหน้านี้ฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยหาไฟล์ add-on ที่เราดาวน์โหลดมานะครับของผมก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะกดเข้าไปเลยปุ๊บนี่ฮะ มันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้เลย ก็ให้เราเนี่ย แตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีนะฮะแล้วก็กดมาที่สองครับ Extract here รอมันแตกไฟล์เสร็จนะฮะ พอแตกไฟล์เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราเราเลยนะฮะ รอแป๊บนึงผมผมผมก็ใจร้อนไปนิดนึงนะฮะ โอเครอไปก่อนนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสองไฟล์แบบนี้นะฮะก็ให้เราเนี่ยลบไฟล์ข้างบนทิ้งเลยฮะ ไฟล์ข้างบนมันไม่สำคัญนะลบทิ้งไปได้เลย เนี่ยผมก็จะลบทิ้งไปเลย เหลือไว้ไฟล์เดียวนะฮะคือ ether นะฮะนี่ฮะ วี หก อันนี้เลย ก็ให้เรากดเข้าไปครับปุ๊บมันก็จะมีอยู่สองไฟล์นะฮะมันจะมี อ่าคำลงท้ายว่า beh กับ reh นะครับ ให้เรามาดูที่ไฟล์แรกเลยครับ beh ให้เราเนี่ยกดค้างไปครับ แล้วกดคำว่า cut นะฮะ แล้วก็กดกดกลับออกมาครับกลับมา จนมาหน้าแรกฮะ แล้วก็ไปที่ไฟล์คำว่าเกม ข้อดอกมาแจง แล้วก็ไฟล์แรกเลยครับ behavior pack กดเข้าไปครับ แล้วกดวางเลยฮะ นี่ฮะ โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดกลับมาเหมือนเดิมครับ กลับมากลับมาฮะ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปไฟล์แรกเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเหลืออยู่ไฟล์เดียวนะครับ คือ res ฮะ ให้เรากดค้างนะฮะ กดคำว่า cut กดกลับมากลับมา จนมาหน้าแรกฮะ ก็กดเข้าไปที่ไฟล์คำว่าเกมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาแจง แล้วก็หาไฟล์ที่เขียนว่า resource pack ครับนี่ไฟล์นี้เลย กดเข้าไปครับ แล้วกดวาง แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกม Minecraft เลยนะฮะ โอเคครับ พอเข้ามาเกมเสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ setting ฮะ แล้วก็กดมาที่ global resource กด my pack ฮะ นี่ มันก็จะขึ้นมาครับ Aether เนี่ยฮะ ก็สามารถบวกกดบวกเข้าไปได้เลยได้นะฮะ นี่กดบวกเข้าไปเลยนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ add-on นี้ฮะ ก็มาดูวิธีสร้าง map นะฮะ กดสร้าง map ปกติเลยนะฮะ ก็เรากดที่นี่ฮะ เลือกเลยฮะ ผมจะเอาเป็นเนี่ยอมตะแล้วกัน แล้วก็ฝั่งซ้ายฮะ เลื่อนฝั่งซ้ายลงมา กดที่ Resource Pack กด My Pack กดเพิ่มเข้าไปฮะ นี่ เพิ่ม add-on เข้าไปเลย แล้วกดมาที่บรรทัดล่างสุดครับ Behavior Pack กด My Pack แล้วกดบวกเข้าไปครับฮะ แล้วก็กดคำว่าเกมครับฝั่งซ้ายเกม เลื่อนลงมาฮะ จนถึงบรรทัดนี้ฮะ นี่บรรทัดนี้เลย แล้วกดบวกสามตัวนี้เข้าไปฮะ นี่ฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างฮะ มันจะเขียนว่า edition เนี่ยฮะ กดอันนี้เลย บวก ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถสร้าง map ได้เลยฮะ ก็จะมีของตามผมเลยฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ